ในโอกาสขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ อำนวยพรให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ทั้งจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาค มีความสุข ประสบความสำเร็จ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการ ในรอบปีที่ผ่านมา ทุกท่านเป็นกำลังสำคัญอย่างยิ่งของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ที่ร่วมกันปฏิบัติภารกิจจนสำเร็จ เป็นที่ชื่นชมและยอมรับ ผมขอเป็นกำลังใจและส่งความปรารถนาดี มายังชาวสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีพลังกาย พลังใจที่เข้มแข็ง แคล้วคลาดจากภัยอันตรายใดๆ และโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง มุ่งมั่นพัฒนาตนเอง เพื่อสร้างสรรค์ผลงานและเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ และสังคม ขอให้ทุกท่านมีความสุข และเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีในทุกๆวันตลอดไป สวัสดีปีใหม่ครับ